สวัสดีครับผมเมื่อนี้ผมบ่าวบุญชูนะครับจากช่องอีสานลูกอีสานบ้านเฮานะครับ จะมาพามาเบิ่งทุเรียนอายุสองปีนะครับเมื่อนี้ครับเมื่อนี้ก็มาคุณพ่อชื่อหยังครับ
ชื่อสมพงษ์ ดวงสุข
อ๋อสมพงษ์ดวงสุขนะครับปลูกทุเรียนมาจากปีแล้วครับ
สองปีครับ
อ๋อสองปีนะครับ เป็นพันธุ์หยังครับ
มันหมอนทองนี่ล่ะครับ
อ๋อพันธุ์หมอนทองนะครับ
ครับ
ตอนปลูกต้นประมาณจักเส้นครับ ตอนปลูกครับ
อืม สูงประมาณเมตร เมตรสิบเซน เมตรหยังนี่แหละประมาณสูงประมาณเพียง
อ๋อเมตรสิบ ครับ ซื้อต้นพันธุ์มาจากบาทครับต้นพันธุ์
ต้นละสามร้อย
อ๋อต้นละสามโอ้สามร้อยซื้อมาจากทางไหนครับ
เที่ยวศรีสะเกษ
อ๋อครับ อันโอ้ซื้อศรีสะเกษภูเขาไฟป่ะครับ
แม่น
โอ้ไกลนะครับ
อยู่ บ้าน อั่น บ้านหยังพ่อก็ลืม
ครับเนื้อที่ปลูกนี้จักไร่ครับเนื้อที่ปลูกนะครับ
ก็สิประมาณสามไร่ปลายปลาย เพราะว่าดินมันสี่ไร่สองงาน
สามไร่ครับ ครับปลูกขั้นอันระหว่างต้นนี้เท่าไหร่ครับ
อั่น แปดคูณแปดพ่อปลูก
อ๋อแปดคูณแปดครับก็เวลาจักต้นครับไร่หนึ่งครับ
อืม แปดคูณแปดมันซาวห้าบ่
สามห้าต้นนะครับ
เท่าใด พ่อ พ่อกะเบิ่งประมาณนี้
อืม สามห้าต้นโอ้แล้วก็ระบบน้ำใส่แทงน้ำเนาะ
ใช้ระบบประปาน้ำ
อ๋อดูดขึ้นแทง
แม่น
ครับ เวลาปลูกนี้เอ๊ะอะไรครับปลูก
เปิดเปิด หือ
บอกวิธีปลูกได้บ่ครับ
เอ่อ วิธีปลูกก็ปลูก เราเตรียมดินแล้วเนาะ
อืม
เตรียมดินไถ
ครับ
ไถ ไถเรียบร้อยแล้วก็บัดนี้ก็เราก็ปัก ปักหลัก
ครับ
ปักหลักหม้องเราสิปลูกนะ
ครับ
ปักหลักแล้วแล้วเราตีแปลง
โอ้ครับ
เอารถไถน่ะตีแปลง
อ๋อปักหลัก
ยกร่องขึ้น
เฮ็ดให้มันนั่นเป็น
ให้มันสูงขึ้นจักหน่อย
คูณๆจักหน่อยเนาะ
แม่น บ่ให้มัน บ่ บ่ให้สูงเกินหลาย
บ่ให้น้ำขังจักหน่อยเนาะ
แม่น
ครับเพราะมันระบายน้ำเนาะครับ
แม่น
อืมครับ
ก็จั่งซั้นแหล้ว แต่ว่า อั่น บ่ให้เอาปุ๋ยรองพื้นรองหยังเดะ
อ๋อบ่บ่ใส่ปุ๋ยบ่ครับ
บ่ บ่ บ่ให้รอง
อืมปลูกธรรมดาแม่นบ่ครับ
ปลูกธรรมดา ปลูกทีแรกว่า
ครับอืม
ก่นหลุมแล้วก็คือปลูกเลย
ครับ
แล้วเราค่อยใส่นำหลัง มีหยัง
อ๋อครับจักเดือนครับจั่งใส่ปุ๋ยได้ครับ
ก็กะ เราก็กะเบิ่งมัน มันติด
อ๋อประมาณ
แม่น กะเราเบิ่งยอดมัน มันติดกะมันติดแล้วเราก็ค่อยใส่ไปเรื่อยเรื่อย
ครับ ครับ
ทั้งใส่ทั้งพืช ทั้งพื้นดินแหน่ก็
อืม
พ่นทางใบ
ครับใช้ปุ๋ยอิหยังครับ
พอใส่สูตรสิบห้ากากระต่ายนั่นเดะ
อ๋อสิบห้าตรากระต่าย
เออ แต่ว่าบ่ได้ใส่หลาย
อ๋อประมาณจัก เท่าไหร่ครับ
แบบว่ากำหนึ่งเราก็โรยอ้อมจั่งซี้นะ
อ๋อครับ
ใส่ไปเรื่อยเรื่อย
ประมาณกับหนึ่งเนาะ
เออ
จักจักมื้อจั่งใส่เทื่อหนึ่งครับ
เราเบิ่งมันกามันมันเบิดปุ๋ยหั้นนะ
อ๋อประมาณมันจาก
เออ กามันเบิดปุ๋ยเราก็ใส่เพิ่มเข้า
เหลืองๆจักหน่อยเนาะ ครับ ครับ
แล้วก็เราก็ใส่ปุ๋ยอันนั้นนำ ปุ๋ยพื้นบ้านเราปุ๋ยคอก
อ๋อครับปุ๋ยคอกก็ใส่ได้บ่ครับ
ใส่ ใส่ได้ปุ๋ยขี้ควาย
ปุ๋ยขี้งัวเนี่ยบ่ครับ
ขี้ควาย ขี้งัวใส่บ่ได้
เอาเอาขี้ขี้งัวใส่บ่ได้บ่ครับ
บ่ มันตาย
อ๋อขี้งัวตายเนาะ
ตาย
แต่ว่าขี้ควายได้แม่นบ่ครับ
ได้ได้
ต้องต้องหมักก่อนบ่ครับขี้งัวนะครับ
ขี้ควาย
โอ้ขี้ควายต้องหมักก่อนบ่ครับ
หมักซะก่อนแฮ่งดี มันสิบ่ตาย
โอ้ เราหมักหมักแนวใดครับเวลาเราหมัก
เราหมัก เอาขี้ควายมารวมกันหลายหลายแล้วเราก็มี
ครับ
พอดอสองบ่ กากน้ำตาล
ครับ
ใส่หั้นน่ะ มี พอดอสอง กากน้ำตาลก็มีปุ๋ย
อ๋อพอ
อั่น ยูเรียนี่แหละ
ครับ
ผสมเข้าไป
อ๋อครับ จักเดือนครับหมัก
สามเดือน
สามเดือนเอามาใช้ได้แม่นบ่ครับ
ใส่ได้
แล้ว
แต่ว่าก็บ่ให้ใส่เกินพิกัด ใส่พอดีงาม
อ๋อ ใส่
นี่พ่อก็ซื้อนำเขาเจ้า
อ๋อครับ
สามร้อยกระสอบติ
โอ้ครับ งามเนาะเอาปลูกกันผสมผสานนำเนาะนี่เนาะมี
เออผสมผสานนำลูก
มีบักอันนั้นเดี๋ยวย่างไปเบิ่งทางนี้นะครับ
บักนาว บักหุ่ง
อ๋อบักนาวบักฮุ่งนะครับ
มีบักหุ่งแหน่ บักนาวแหน่
ครับ
หว่าง หว่าง หว่างหนึ่งพ่อก็ปลูกเผือกเต็มเบิดเดะนี่
อ๋อครับปลูกเผือกนำนะครับ
แม่น ปลูกเผือกเต็มตามร่องกลาง
อืม บักหุ่งกระดกนะครับเดี๋ยวอ่านมาเบิ่งใกล้ๆนะครับ อันนี้อันบักหุ่งพันธุ์หยังครับนี่
พันธุ์อิหยังเกาะ อื้อ พ่อลืมชื่อมันแล้วเดะ
ฮอลแลนด์บ่ครับ
ฮะ
ฮอลแลนด์มันอยู่บ่ครับ
เออ แม่นแม่นแม่น ฮอลแลนด์แหน่ พันธุ์บ่ฮอลแลนด์ก็มีปนกัน
อืม มีสับปะรดนำเนาะ
บ่ได้ปลูกหลาย ปลูก
ครับ
ไว้พอได้กินนี่ มีแต่ร่องเผือกเบิดเลย
ระบบน้ำนี่เป็นอัน สปริงเกอร์บ่ครับ
สปริงเกอร์เบิด
อ๋อสปริงเกอร์ มีได้ฉีด
หึ
ยากันแมลงมาอย่างนี้บ่ครับ
ก็ฉีดอยู่พวก ยาบ่อยู่กันแมลง
อ๋อบ่อยู่นะครับ
บ่บ่บ่ เอายาหยังมาใส่ก็บ่อยู่ จั่งว่าได้หาจับเอาอยู่นี่ล่ะ
ครับ โอ้ ต้นใหญ่สมบูรณ์นะครับอัน มีการฉีดบำรุงฮอร์โมนอย่างนี้บ่ครับ
มี
อ๋อ
แต่ก็พวกนี้ก็ พวกยาพวกหยังนี่ก็มีพวกเขาเจ้ามาจ่าวขายให้เดะลูกเอ้ย
อ๋อครับ ต้นงามนะครับโอ้
อยู่ อั่น อำเภอบ้านแพงมันมีคลินิกเกษตรอยู่
ครับ
ไปถามเขาเจ้าโลด
อ๋อครับ อันนี้เป็นหัวแนวใดนะครับอันนี้
หัวสปริงเกอร์
หัวสปริงเกอร์นะใส่สองตัวเนาะ
สองตัว
อ๋อ กล้วยนี่เขาปลูกเป็นพี่เลี้ยงหรือว่าอะไรครับกล้วย
ปลูกไว้ให้มันบัง
อ๋อบังร่มบัง
บ่บังร่มอันนี้นะ
อ๋อให้มันทุเรียนน้อยเลยป่ะครับ
เพราะว่า ตะเวนไปทางนั้นเนาะ
อ๋อ
เลยเลยปลูกไว้เริ่มพอขาออกเบิดแล้วนี่
ครับอ๋อต้องเอาออกเนาะมันจะบ่แย่งปุ๋ย
เออเอาออก เริ่มเอาออกแล้ว
อ๋อบักหุ่งกระดกนะครับ
ดกอยู่
อ๋อ กระดกดี
อยู่กับตัวในเมืองเลยบ่
บ้านอยู่ป่ะครับ บ้านอาทมธรรมดาเหรอครับ
บ่
ครับเป็นบ้านเดี๋ยวพ่อย่างเข้าใกล้ๆต้นนะครับ โอ้ใหญ่ดีนะครับ
เป็นบางต้น
บ่เกิน สองปีสิบ่ติดหน่วยป่ะครับนี่
จังว่าอยู่อยู่นาออกดอกพาง
อ๋อครับ
สองปี
โอ้ครับ อันนี้อันไม่ยังนี่ครับอันนี้
อันนั้น เอาลูกเหม็นมาใส่กันแมงไม้ล่ะ
อ๋อ
ช่วงแรกกันได้เด้
ครับ
บัดนี้พอโดนมามันสิลึงตัว
ครับ
มันละมาอีกคือเก่า <laughs>
<laughs> อ๋อแรกๆนี่ไล่ไล่หนีแม่นบ่ครับ
ได้กุ้มได้สองสามเดือน
อ๋อ
มิด
พอ
บ่มาใกล้เลย
พอพอเดี๋ยวมัน มาคือเก่า
แม่นมันลึง
แต่ว่าได้สองสามเดือนเนาะครับ
มันลึงแล้วมาอีกคือเก่า
อืมมันมันบ่ยานแล้วเนาะ
บ่
อ๋อครับ อ๋อทุเรียนงาม ทุเรียนอำเภอท่าอุเทนเนาะครับ
แม่น
ตรงนี้ครับ สองปีเต็มพอดีป่ะครับนี่
ไปจักเดือนน่ะพอปลูกกรกฎา
กรกฎา สิงหากันยาตุลาพฤศจิ กา
สองสามเดือน
ครับ ประมาณ สองปีสามเดือนนะครับ
แม่น
โอ้สวยงามนะครับ
สองปี
หุ่งก็งาม ปลูกขายป่ะครับบักหุ่งนะครับ
แม่น
อ๋อขายขายในตลาดนี่มันป่ะครับ
ขายตลาดแหน่ขายนำบ้านเราแหน่
อ๋อครับ อันนี้มันตายหรือมันอะไรครับ
มันตาย
อ๋อส่วนมากมันตายนี่เป็นได้อย่างครับ
ตายมันสิเป็นเชื้อรา
อ๋อเชื้อราทุเรียนมัน
เออเอาบ่อยู่
อ๋อมีปัญหากับเชื้อราเนาะ
บ่มีบ่มียาแก้คันเป็น
ครับ
เชื้อตายแล้วพอเอาเบี้ยใหม่มาสามเอาเบี้ยละห้าร้อยมาสาม
ครับ
ซื้อเอานำตลาดบ้านเรา
อ๋อครับ
มันโลดบ่บ่ฟื้นน่ะมันเป็นราแล้วเห็นบ่
อ๋อเชื้อราเนาะครับ
แม่น
มีมียาแก้อยู่ครับเชื้อราเนี่ย
โอ้ยากมันก็มีพวกเมทาเลซี่
อ๋อเมทาเลซิมนะครับ
เออตัวนี้
กันเชื้อราเนาะ
เอาเอาแต่ตัวนี้แหละมาใส่
อ๋อ
ตัวอื่นบ่มี
ครับ
<laughs> อยากหายาดีๆมาใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก็ใส่ปุ๋ย หยังครับช่วงนี้ครับ
ช่วงนี้พอใส่แต่โดนแล้ว
ใส่แต่ปุ๋ยหมักบ่ครับ
สามสี่เดือน ใส่ใส่ปุ๋ยอันนี้น่ะขี้ควายเรานี่น่ะแต่กี้พอแก่ขี้ควายไว้เป็น
อ๋อครับ
ร้อยสองร้อยกระสอบ
อ๋อใส่ขี้ควายเป็นหลักเนาะ
เออ
ขี้งัวนี่อยากบ่ถือกันเนาะ
ถูกอยู่คันหมัก
อ๋อแต่ต้องหมักก่อน
หมักซะก่อนค่อยใส่ได้
ขี้ไก่นี่ได้อยู่บ่ครับขี้ไก่
บ่เคยใส่
อ๋อ
ได้ยินเพิ่นเว้าว่ามันมันเป็นเชื้อราเลยบ่ใส่
อ๋อครับ โอ้ต้นนี้ก็งามนะครับ
อืม แมงอันนี้ล่ะแมงนี่ล่ะกัดมันพอ
บ่ได้จ้างคนแม่นบ่ครับเฮ็ดเฮ็ดเองแม่นบ่ครับนี่
ฮะ
จัดการเองสวนเองเลยแม่นบ่ครับนี่
แม่นเฮ็ดเองพ่อนี่ล่ะเฮ็ดผู้เดียว
โอ้เก่งเนาะครับ
เอา
โอ้
ที่แรกก็จ้างอยู่จ้างตอนก้นหลุมก้นหยัง
อ๋อครับแต่ว่าเราดูแลเองแม่นบ่ครับ
แต่ว่า ตอนดูแลนี่พ่อเบิ่งเอา
เอา เฟืองบ่ครับเนี่ยครับปก
เฟืองเฟือง
พื้นเนี่ยอ๋อครับ
เฟืองปกอั่นเอาความชื้นซื่อดอก
ครับ นะครับมาเบิ่งต้นนี้นะครับ โอ้สวยงาม
มันฆ่าแมงอันนี้นะลูกกัดกอมันเสียน
อ๋อ มันมีแมงกัดกัดยอดมันบ่ครับ
เออ กัดยอดนั่นแหละ อันนี้
อ๋อ
มันกัดยอดแล้วที่มันเป็นจั่งซั้น
ครับ สามไร่เนาะ ที่สามไร่
แปดสิบต้นพอปลูก
โอ้แปดสิบต้น
นี่เด้แมงอันนี้นะลูกทางบ้านเจ้ามีบ่ พอถ่ายรูปไว้
แมงนะครับ โอ้ครับแมงนี่เนาะ
แมงตัวนี้ล่ะ
อ๋อครับ
เอาไปให้ร้านขายยาเขาเบิ่ง
โอ้ครับโอ้
เพราะว่าไปบอกเขาหายา
ครับ
มาใส่
ครับ ลงทุนนี้หมดหลายบ่ครับลงทุน
หลายอยู่เดะ
ประมาณเท่าไหร่ครับ ตั้งแต่ปลูกมานะครับสามสามไร่นะครับ
จดไว้อยู่หั้นบ่ได้จำปานนั้น
ประประประมาณหลักๆนะครับประมาณเท่าไหร่ครับ
สิบ่เบิด แต่ค่าเบี้ยก็ แปดสิบต้นนี่พอไปซื้อมาร้อยหนึ่งเนาะ
อ๋อครับ
เบี้ยละสามร้อย
ครับ
ก็คูณร้อย ไว้เพื่อสามมาไว้สาม
ครับ ครับระบบน้ำนี้หมดหลายบ่ครับระบบน้ำนะครับ
เบิดหลายเดะ ถังน้ำมันก็ถังละหมื่นแปด
อ๋อ งบงบงบ ระบบน้ำนี่ถึงแสนนะครับ
โอ้กลัว
โอ้กว่าเนาะ
แต่ถังสามหน่วยก็
นะครับอาจารย์
หน่วยละหมื่นแปดแล้ว
ครับ
<coughs> กลัวเดะ
โอ้ มันสิหนักในระบบน้ำเนาะครับ
แม่น หดเอาก็ได้คันแม่นเราบ่อยากเสียเงินหลาย
อ๋อเอาอันสายยางนี่แม่นบ่ครับ
เออ
หดเอาทีละต้นนี่เนาะ
แม่น
ถ้าปลูกหลายก็บ่ไหวแล้วเนาะ
บ่ไหวคร้านหั้นแหล้ว
มันบ่
<laughs>
อ๋อระบบน้ำนะ ระบบน้ำ
เฮ็ดเฮ็ดแบบสบายโลดมันค่อย
ครับ
สำบาย
มีอัน อันนั้นนำนะครับมีบักสีดานะครับ
ที่ดาบ่ได้ปลูกหลาย
สีดาก็มีเนาะโอ้ นอข่าก็มีบัดนี้
แม่น
ครับมีครบสูตร
คาบ้าน ปลูกไว้กิน
โอ้ครับ
ส่วนมากกันหมู่กองอ้ายน้องออกมากินข้าวแลงนี่เกือบคุมื้อ
สวยงาม อ๋อครับมาชมสวนบ่ครับ
มบ่มากินซุมกันซื่อ
มีคนมาเล่นสวนดูอยู่บ่ครับ
มาอยู่
มาชมต้นทุเรียนบ่ครับ
เทื่อก็ พวกบ้านแพงก็มาแถว ทางศรีสงครามก็มาเพิ่น
อ๋อครับ
ไกลไปไกลมาเพิ่นเห็น
ครับ
แต่ว่าได้ดินบ่อนบ่จบปานใด คันได้แบบบ่อนนี้มันสิเสมอกันเลยล่ะ
ครับเดี๋ยวผมมาเที่ยวหน้าเดี๋ยวสิมาขอถ่ายส่วนนั้นนะครับ ถ้าได้มีโอกาสมาเที่ยวหน้านะครับ ผ่านมาครับเดี๋ยวอันขออนุญาตลองถ่ายเบิ่ง
ไปไหม
นะครับ
อันนี้บ่เอาไว้บ่
อัน ครับ รับไว้ก่อนนะครับ
เอาไว้ซะ
โอ้ระบบน้ำครับหมดเป็นแสนกว่าบาทแล้วครับ ระบบน้ำ ต้นทุเรียน ต้นทุเรียนงามครับ อายุสองปีสามเดือนครับ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณคุณพ่อนะครับ ที่ให้ความรู้และก็ให้ชมสวนทุเรียนขอบคุณหลายนะครับ
ครับ
ก็ ขอบคุณผู้รับชมนะครับ ฝากกดติดตามช่องนำด้วยครับ ขอบคุณครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ส่วนเราส่วน